สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันที่หนึ่งมีนานะครับ ปีหกสิบหก นี่รถตู้คอมพิวเตอร์นะครับ แต่วันนี้จะพามาดูอะไร เดี๋ยวไปดูกัน นี่รถจอดที่ร้านนะครับ ยังไม่มีป้ายเลย รอทำอยู่ กับคอมพิวเตอร์นะครับ นี่คือคอมพิวเตอร์ เมื่อรื้อแล้วนะครับ เมื่อรื้อแล้วนั้น ทุกท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นข้างใน อันนี้ เดิมๆมองว่าจะมีผ้าห่มมาแค่นี้นะครับ กับอากาศเมืองไทย โอ้ย เรารู้อยู่แล้วครับ มันเป็นเหล็กหมดแล้ว เหล็กบางๆ รื้อมาก็จะประมาณนี้ วันนี้ที่จะพาไปดูคือ กันร้อนครับ ประเทศไทยมันร้อนอยู่แล้ว เขามีมาให้แค่นี้ครับ แล้วก็ ใส่ฟอยล์กันร้อน เมื่อใส่เสร็จแล้วอ่ะ มันก็ยังร้อนอยู่นิดนึง วิธีทำให้เย็น เดี๋ยวมาดูกัน ไอฟอยล์เนี่ย เดี๋ยวทำคลิปหน้า แต่คลิปเนี้ย มีเด็ดกว่านั้น ไปดูครับ อ่ะ อันนี้คอมพิวเตอร์นะ สีเทาแต่งแล้ว สวยๆเลย ภายนอกก็แจ่มแล้ว อ่ะ มาดูกันครับ อันนี้คือ สุดยอดความเย็นครับ หลังคาเย็บข้าวหลาม หรือว่า อ่า ลายเครื่องบิน คอปเตอร์ครับ เฮลิคอปเตอร์ หลังคาคอปเตอร์นะครับ อันนี้ฝังไฟนะครับ มาดูใกล้ๆ จะไปดูนู้นใกล้ๆ ถึงข้างหน้าเลย นี่เป็นฝังไฟ เปิดไฟก็จะสว่างไสวนะครับ เป็นดาวล้านดวงได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นข้าวหลาม มันจะกันร้อนได้ยังไง นี่มาดูครับ ความหนา เดี๋ยวนะ อันนี้ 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 อ่ะ มา ฟองน้ำ หนา หนามาก เป็นฉนวนกันร้อนได้ดีครับ อันนี้เย็นสบายแน่นอน เพราะข้างข้างบนไม่ร้อนละ เพราะมีกันร้อนชั้นหนึ่ง ฟองน้ำอีก หนังอีก เย็นสุดๆนะครับ ทำแอร์อีกนิดหน่อยนะครับ สบายๆเลย นี่ก็พอ หุ้มหนังข้างๆด้วย อ๋อ ก็จะไม่ร้อนละ สบายๆละ จากนั้นเราก็มาปูพื้นนิดนึงนะครับ ไม่งั้นจะเดินยาก นี่ step step มาตรฐานนะ step ใครชอบแบบ อ่า เรียบๆโล่งๆ ตามนี้ได้เลย ปูพื้นหุ้มข้าง แล้วก็ เย็บหลังคาข้าวหลาม ไม่แพงครับ ชุดนี้ อ่า หมื่นสองพันบาท กับเย็บหลังคานะครับ ไม่รวมไฟนะ ไฟอีกสี่พันบาท จะยากนิดนึง แต่เย็นแน่นอนครับ สวยด้วย เป็นข้าวหลามหมดเลย อ่ะ โอเค วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ดูคร่าวๆก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม จะเป็นคลิปเรื่องกันร้อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ